ดูคุณนาย วันนี้ไปหาหมอปลุกแต่เช้าเลย เจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวแปดโมงต้องออกเดินทางค่ะ หมอนัดค่ะ ตรวจเช้าเลย จองคิวแล้ว ได้คิวแล้ว จองบัตรคิวทางออนไลน์แล้ว คุณนายค่ะ กินข้าวเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวคนดูแลจะไปอาบน้ำวันนี้หาหมอทั้งคู่เลย เอาข้าวอีกไหมคะ อ่าเดี๋ยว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  ปากเลอะเทอะไปหมดเลย อ่ะอันนี้แต่งตัวสวยไปเลย <laughs> ให้หมอจิ้มท้อง วันนี้โดนฉีดยานะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลก่อน ดีไหมขับรถชมวิวทะเลก่อนหรือจะไปขากลับ ขากลับดีกว่าเนาะ พาชมทะเลดีไหมคะ เออแม่นานๆจะออกเที่ยวสักที วันนี้ได้เดินทางออกนอกบ้านแล้วคุณนายกินข้าวหมดเลยค่ะเนี่ย เก่งนะเนี่ย คนดูแลก็มัวแต่ไปจองคิว ทางออนไลน์อยู่หันมาคุณนายกินข้าวเกลี้ยงเลย เอาข้าวอีกหน่อยไหม เอาอีกไหมคะ เอาเอาเออเออเออเก่งค่ะ อ่ะอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง อืมอีกนิดหนึ่งนะ อันนี้ต้มยำค่ะ น้ำต้มยำอันนี้ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราหั่นให้นะคะรอแป๊บหนึ่งอืมเรียบร้อยแล้ว อันนี้จองคิวออนไลน์ให้เรียบร้อยแล้ว คิว คิว บี ค่ะได้ คิว บี ทั้งสองคนแม่ลูกเลยแหละ กินเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมเสบียงไปให้คุณนายด้วยเพราะคุณนายจะหิวตลอด หิวไหมไปโรงพยาบาลอ่ะหิวไหมหิว ก็จะมียูโรแล้วก็จะมีโอวัลตินเป็นกระป๋องไป วันนี้จะใส่เสื้อขนมิงนะจ๊ะ ไหนกดไลค์ซิอร่อยไหมคะ มองหน้าหน่อย มองกล้องกดไลค์หน่อยค่ะ กดไลค์หน่อยกดเป็นไหมคะ อ่ะไหน เอ็ม ไอ ด้วยนะอ่ะกดไลค์หน่อยสิคะ อ่ะกดไลค์อย่างนี้ ทบทวน ไม่รวมด้วยเลยเนาะอ่ะไม่ไม่กดก็ไม่กด ตามนี้เลยค่ะ เอาใจยากจริงนะคะคุณนาย <laughs> เดี๋ยวจะเก็บที่นอนให้แล้วเนี่ย แต่งตัวสีสดใสไปเลยจ้าเล็บแดงอีกต่างหากพยาบาลชอบแซว พยาบาลก็บอกโอ้ยคุณยายค่ะคุณยายเล็บแดงค่ะนี่ แดงยันเล็บเท้านะคะไม่ใช่เล็บมืออย่างเดียวนะจะบอกให้ฮะ <laughs> แต่วันนี้โดนจิ้มพุงแน่เลย ยากระดูกพรุนค่ะเขาฉีดทางสะดือ คุณนายจะฉีดหกเดือนเข็มหนึ่ง ต้องเอาไปฉีดมันไม่ดีขึ้นแต่มันไม่มันไม่แย่ลงหมอบอก แล้วก็ค่อยตรวจมวลกระดูก อ่ะ เล่นที่นอนแล้ว อันนี้ไม่ค่อยเต็มใจกินแต่กินหมดนะดูคอตีโค้ง ไม่ว่ากันค่ะเดี๋ยวคุณดูแลไปอาบน้ำก่อนนะคุณนาย เดี๋ยวให้กินยาหลังอาหารด้วย